จังหวัดเพชรบุรี วัดโตนดหลวงจัดพิธีพุทธาภิเษกสุดยอดวัตถุมงคล รูปหล่อหลวงพ่อทองสุข และหลวงพ่อแพ้ว พิธีดีเกจิดังปลุกเสกตลอดสองวัน วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่อุโบสถวัดโตนดหลวง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พระครูอุดมเจติยารักษ์ รักษาการเจ้าอาวาสวัดโตนดหลวง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล รูปหล่อหลวงพ่อทองสุข และหลวงพ่อแผ่ว รุ่นกตัญญู อุดอัฐิหลวงพ่อทองสุข โดยมีพระราชสิทธิวิมล ถนอมธมังทิติผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชรววิหาร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ผู้สืบทอดวิชาสร้างพระกริ่งวัดสุทัศน์ เป็นประธานจุดเทียนชัยในพิธี พร้อมด้วยพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมชื่อดังเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกตลอดสองวัน เพื่อความเข้มขลัง อาทิพระครูมนูญศรีสังวร หลวงพ่อแถม ที่ปรึกษาเจ้าอาวาสคณะอำเภอชะอำ วัดช้างแทงกระจาด เกจิแห่งลุ่มแม่น้ำเพชรบุรี พระราชภาวนาชิราจารย์ หลวงพ่อสุรศักดิ์ เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม วัดประดู่ พระสุนทรวชิระโสพล หลวงพ่ออิฐ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบห้า วัดจุฑามณี พระพิสารสิทธิคุณ หลวงพ่อไพโรจน์เจ้าคณะตำบลทับใต้ วัดห้วยมงคล พระครูอุทัยบุญวัฒน์ หลวงพ่อยิ่ง เจ้าคณะอำเภอเมืองเพชร วัดอุทัยโพธาราม พระมหานิธิการหลวงพ่อทรัพย์ เจ้าคณะตำบลเขาย้อย วัดเขาย้อย พระครูสุวัฒน์พัชรสุนทรหลวงพ่อเงิน เจ้าอาวาสวัดยางชุม พระปลัดบุญมีหลวงพ่อมี วัดเขาบันไดอิฐ พระครูมงคล เหมรัตน์ ลบเกษม วัดม่วงตลอด พระครูรัตนภาวนาสิทธิ์ ลบคำนวณ วัดแก้วเจริญ พระครูสมกิตติพงศ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าพระ พระครูปลัดคงศักดิ์รองเจ้าอาวาส วัดเนกขัมมาราม พระครูวชิระปัญญาวัฒน์ วัดอุบลวนาราม พระครูพิพัฒน์วชิระปัญญาวุฒิ เจ้าคณะอำเภอชะอำ เจ้าอาวาสวัดนายาง พระอธิการอำนาจฐานิสโร เจ้าคณะตำบลเขาใหญ่วัดชะอำ พระครูจิรพัฒนาธร เจ้าอาวาสวัดหนองหงส์พัฒนา พระครูวิธานวัชรพงศ์ เจ้าอาวาสวัดหุบกระพง เจ้าอาวาสเขาบันไดอิฐเป็นต้น สำหรับการจัดสร้างรูปหล่อหลวงพ่อทองสุข อินทรโชโต และหลวงพ่อแผ่ว ปะนะทิโต อดีตเจ้าอาวาสวัดตโนดหลวงเกจิเมืองเพชรบุรี ทางวัดได้จัดสร้างรูปหล่อนำฤกษ์ขนาด ห้า นิ้ว จำนวนสร้าง หนึ่งร้อยเก้า องค์ รูปหล่อรมดำขนาด ห้า นิ้วจัดสร้าง หนึ่งพันสองร้อย องค์ รูปหล่อขนาด หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรห้อยคอเนื้อเงิน และเนื้อทองแดงรมดำ รวม สี่พัน องค์ ทุกองค์มีการอุดจีวรอัฐิหลวงพ่อทองสุขและคลั่ง บูชาเริ่มต้นที่ สองร้อย บาท วัตถุมงคลทุกราย มีการต่อโค้ดและหมายเลขกำกับทุกองค์ ซึ่งประชาชนที่สนใจสามารถติดต่อหาเช่าบูชาได้ที่วัดตโนดหลวง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี บรรณรสข่าวภาพ จังหวัดเพชรบุรี พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือโทร ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอดีไลน์ ต้น ทีโอเอ็น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด็ด วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม